ใกล้วัดไหนไปวัดนั้น รายชื่อเหล่านี้เทวดาได้ฝากมาบอกอาจารย์ไพศาลแสนชัยในนิมิตตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 ซึ่งปัจจุบันพระภิกษุบางรูปได้มรณภาพไปหลายรูปแล้ว แต่ญาติธรรมทุกท่านสามารถไปทำบุญและกราบไหว้รูปภาพหรือรูปปั้นของพระภิกษุผู้ปฏิบัติดีเหล่านี้แทนได้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 1. พระธรรมยานมุนี หลวงพ่อไวย วัดพนัญเชิง อำเภอเมือง 2. พระเทพยานไตรโลกาจารย์ หลวงพ่อทองใส วัดนิเวศธรรมประวัติ อำเภอบางปะอิน 3. พระสุนทรธรรมานุวัตร หลวงพ่อสวัสดิ์ วัดศาลาปูน อำเภอเมือง 4. พระครูกิจสารโสพล หลวงพ่อโสพล วัดเสนาสนาราม อำเภอเมือง 6. พระยานไตรโลก หลวงพ่อวิน วัดบรมวงศ์อิสาวราราม อำเภอเมือง 7. พระครูพุทธวิหารโสพล หลวงพ่อสน วัดหน้าพระเมรุ อำเภอเมือง 8. พระครูสุวรรณวิมลศีล หลวงพ่อลำพาย วัดสุวรรณดาราราม อำเภอเมือง 9. พระครูจันทรรัศมี หลวงพ่อละเอียด วัดสุวรรณดาราราม อำเภอเมือง 10. พระครูสาธุกิจโกศล หลวงพ่อแวว วัดพนัญเชิง อำเภอเมือง 11. พระครูเหมคุณากร หลวงพ่อทองอยู่ วัดช่างทอง ตำบลเกาะเรียน อำเภอเมือง 12. พระครูพิพิธวิหารการ หลวงพ่อสำรวย วัดกษัตราธิราช ตำบลภูเขาทอง อำเภอเมือง 13. พระครูอาทรนวการ หลวงพ่อเอื้อ วัดพยมยง อำเภอเมือง 14. พระครูวิรัตธรรมคุณ หลวงพ่อผิน วัดไก่เตี้ยพฤทธาราม อำเภอเมือง 15. พระครูวิทัศน์ธรรมธาดา หลวงพ่อเทียน วัดปราสาท ตำบลหอรัตนชัย อำเภอเมือง 16. พระครูสุวรรณโสรัตน์ หลวงพ่อเสงี่ยม วัดสุวรรณเจดีย์ อำเภอมหาราช 17. พระครูวิบูลย์ธรรมพานี หลวงพ่อแช่ม วัดเทพสุวรรณ ตำบลท่าตอ อำเภอมหาราช 18 พระครูปิติธรรมคุณ หลวงพ่อทองอิน วัดคลองบุญ อำเภอมหาราช 19 พระครูประจักษ์จริยคุณ หลวงพ่อสุนทร วัดไก่จ้น อำเภอท่าเรือ 20 พระครูสุวรรณวรกิจ หลวงพ่อทองดี วัดชุมแสง ตำบลจำปา อำเภอท่าเรือ 21 พระครูวรดิตวุฒิธรรม หลวงพ่อบุญธรรม วัดถลุงเหล็ก อำเภอท่าเรือ 22 พระครูสุมนวิสาร หลวงพ่อชั้น วัดแค ตำบลปากท่า อำเภอท่าเรือ 23 พระครูมหานคราภิรักษ์ หลวงพ่อสมคิด วัดมแหยง อำเภอนครหลวง 24 พระครูพินิจสุตคุณ หลวงพ่อทองหล่อ วัดร้อยไร่ ตำบลพระนอน อำเภอนครหลวง 25 พระครูโสภิตนครธรรม หลวงพ่อบุญมี วัดละมุด ตำบลบางระกำ อำเภอนครหลวง 26 พระครูประดิษฐ์วราภรณ์ หลวงพ่อบุญชู วัดบ้านดาบ อำเภอนครหลวงใน 27 พระครูโสภิตวิหารคุณ หลวงพ่อบุญชู วัดกลาง ตำบลนครหลวง อำเภอนครหลวง 28 พระครูธิติยานวิสุทธิ์ หลวงพ่อบุญลือ วัดบันได อำเภอนครหลวง 29 พระครูวีรนายกพิพัฒน์ หลวงพ่อพดุงศักดิ์ วัดวรนายกรังสรรค์ อำเภอบางปะหัน 30 พระครูสิทธิพงษ์คณาธร หลวงพ่ออุ่น วัดเทพอุปการาม ตำบลบางนารา อำเภอบางปะหัน 31 พระครูอมรวุฒิคุณ หลวงพ่อทองสุข วัดตะเคียน ตำบลขวัญเมือง อำเภอบางปะหัน 32 พระครูพิบูลวิหารการ หลวงพ่อสำราญ วัดทางกลาง ตำบลเสาธง อำเภอบางปะหัน 33 พระครูอุทัยคณารักษ์ หลวงพ่อจำรัด วัดหนองน้ำส้ม อำเภออุทัย 34 พระครูถาวรศรีละจารย์ หลวงพ่อหลาน วัดสแก อำเภออุทัย 34 พระครูวิหารกิจประสาน หลวงพ่อเกลี้ยง วัดกลางขุย อำเภออุทัย 36 พระครูอรรถกิจประยุทธ์ หลวงพ่อเคลื่อน วัดโพสาวหาร อำเภออุทัย 37 พระครูวิทิตธรรมรส หลวงพ่อสงัด วัดโคกมะยม อำเภออุทัย 38 พระครูสุนทรธนารักษ์ หลวงพ่อวาด วัดภาชี อำเภอภาชี 39 พระครูประสิทธิ์คุณวัฒน์ หลวงพ่อสมหวัง ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี 40 พระครูพินิจสังฆการ หลวงพ่อเสา วัดดอนย่านาง ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี 41 พระครูวิรัตจริยคุณ หลวงพ่อบุญช่วย วัดหนองกลาง อำเภอภาชี 42 พระครูพิพัฒน์ปัญญาพล หลวงพ่อเลื่อน วัดหัวกุ้ง อำเภอภาชี 43 พระยานรังสี หลวงพ่อปิยะ วัดชุมพลนิกายาราม อำเภอบางปะอิน 44 พระครูโสพลพัฒนาโนดม หลวงพ่อเจริญ วัดชุมพลนิกายาราม อำเภอบางปะอิน 45 พระครูบรรหารนวกิจ หลวงพ่อทองหล่อ วัดโปรดสัตว์ ตำบลขนอนกลาง อำเภอบางปะอิน 46 พระครูวิบูลย์สุขธรรม หลวงพ่อทองสุข วัดชีปะขาว อำเภอบางปะอิน 47 พระครูอุเทศธรรมวิจัย หลวงพ่อสง่า วัดไผ่ล้อม อำเภอผักไห่ 48 พระครูวิพัฒน์วุฒิคุณ หลวงพ่อทองใบ วัดท่าดินแดง อำเภอผักไห่ 49 พระครูพิพัฒน์วรวิทย์ หลวงพ่อเฉวียง วัดตึกคชหิรัน ตำบลผักไห่ อำเภอผักไห่ 50 พระครูประโชติธรรมวิจิตร หลวงพ่อเพิ่ม วัดป้อมแก้ว ตำบลบ้านกลึง อำเภอบางไทร 51 พระครูสุวรรณธรรมกิจ หลวงพ่อทองดี วัดกระแซง อำเภอบางไทร 52 พระครูโกศลพัฒนกิจ หลวงพ่อทองคำ วัดท่าซุงทักษิณาราม อำเภอบางไทร 53 พระครูโสพลรัตนากร หลวงพ่อสมหวัง วัดคูสลอดวุฒิโสพล อำเภอลาดบัวหลวง 54 พระครูพิบูลปทุมรักษ์ หลวงพ่อเดือน วัดลาดประทุมคงคาราม อำเภอลาดบัวหลวง 55 พระครูเสนาคณารักษ์ หลวงพ่อหยุด วัดเจ้าเจ็ดใน อำเภอเสนา 56 พระครูสุวรรณศิลาธิคุณ หลวงพ่อทองพูน วัดบ้านแพน อำเภอเสนา 57 พระครูสุนทรยติกิจ หลวงพ่อละเอียด วัดไผ่ล้อม อำเภอบางบาน 58 พระครูโอภาสธรรมวัฒน์ หลวงพ่อล้วน วัดพิกุล ตำบลน้ำเต้า อำเภอบางบาน 59 พระครูพัฒกิจจารักษ์ หลวงพ่อลอย วัดบางซ้ายใน อำเภอบางซ้าย 60 พระครูธรรมโคสิทธิ์ หลวงพ่อรอน วัดสามเพลง ตำบลปลายกลัด อำเภอบางซ้าย 61 พระครูมงคลศรีละคุณ หลวงพ่อลอย วัดเทพมงคล อำเภอบางซ้าย 62 พระครูไพโรจน์คณารักษ์ หลวงพ่อไพโรจน์ วัดหลวงพ่อเขียว อำเภอบ้านแพรก จังหวัดพะเยา 1. พระธรรมวิมลโมลี หลวงพ่อพ่วง วัดศรีโคมคำ พระเจ้าตนหลวง อำเภอเมือง 2. พระราชวิริยะสุนทร หลวงพ่อธงชัย วัดราชคฤห์ อำเภอเมือง 3. พระสุธรรมมุนี หลวงพ่อศรีมูล วัดศรีอุโมงค์คำ อำเภอเมือง 4. พระอนุรักษ์บุรานันท์ หลวงพ่อบุญชื่น วัดลี อำเภอเมือง 5. พระครูมหาพุทธาภิบาล หลวงพ่อบุญศรี วัดศรีโคมคำ พระเจ้าตนหลวง อำเภอเมือง 6. พระครูอุทัยปัญญาธร หลวงพ่อบุญมี วัดบุญโยง อำเภอเมือง 7. พระครูอดุลธรรมยาน หลวงพ่อบุญทา วัดร่องไฮ อำเภอเมือง 8. พระครูสมานจิตตาภรณ์ หลวงพ่อสม วัดร่องปอ ตำบลคงเจน อำเภอเมือง 9. พระครูสุวรรณโนภาส หลวงพ่อทองดี วัดป่าผาง ตำบลห้วยแก้ว อำเภอเมือง 10. พระครูโอภาสธรรมากร หลวงพ่อแสง วัดหนองเหล่า ตำบลเชียงแรง อำเภอเชียงคำ 11. พระครูสารธรรมนิวิทย์ หลวงพ่ออินคำ วัดดอนชัย ตำบลเชียงแรง อำเภอเชียงคำ 12. พระครูสุวรรณเจติยารักษ์ หลวงพ่ออินปั้น วัดปุ่น อำเภอเชียงคำ 13. พระครูขันติวรธรรม หลวงพ่อสมเพชร วัดหนองร่มเย็น ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ 14. พระครูวงพงคณารักษ์ หลวงพ่อประพันธ์ วัดนาปรัง อำเภอปง 15. พระครูวิมลสิริทัศน์ หลวงพ่อบุญชื่น วัดบ้านบอน อำเภอปง 16. พระครูสุพัฒน์เจติยาภิบาล หลวงพ่อเมืองคำ วัดพระธาตุดอยหยวก ตำบลปง อำเภอปง 17. พระครูสิริบุญยวัฒน์ หลวงพ่อบุญรอด วัดบุญยืน อำเภอปง 18. พระครูนันทบุรีพิทักษ์ หลวงพ่อไพฑูรย์ วัดป่าแขม อำเภอเชียงม่วน 19. พระครูสุวรรณคณาภิรักษ์ หลวงพ่อคำ วัดบุญเกิด อำเภอดอกคำใต้ 20. พระครูจริธรรมสุนทร หลวงพ่อบุญเลง วัดสันกลาง อำเภอดอกคำใต้ 21 พระครูสิริมังคลานุยุตหลวงพ่อศรีหวาน วัดดอนเหล็ก อำเภอดอกคำใต้ 22 พระครูโสพลวีราพร หลวงพ่อสมิง วัดแผ่นดินทอง อำเภอจุน 23 พระครูสิริภัทรธรรม หลวงพ่อศรีไล วัดห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน 24 พระครูคัมภีร์ธรรมวิทิต หลวงพ่อสมฤทธิ์ วัดร่องแมด อำเภอจุน 25 พระครูอุปถัมภ์คณารักษ์ หลวงพ่อใจ วัดห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน 26 พระครูมานัสนะที่พิทักษ์ หลวงพ่อศรีเหลา วัดโพธาราราม อำเภอแม่ใจ 27 พระครูมงคลปัญญาคุณ หลวงพ่อปัญญา วัดป่าแฝกเหนือ ตำบลป่าแฝก อำเภอแม่ใจ 28 พระครูเกษมปัญญาคุณ หลวงพ่อบุญเลื่อน วัดคงบุญนาค อำเภอแม่ใจ 29 พระครูประโชติธรรมสุนทร หลวงพ่อวิเศษ วัดหนองสะ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพิจิตร 1. พระวิมลมุนี หลวงพ่อวิจิตร วัดชัยมงคล อำเภอบางมูลนาค 2. พระวิสุทธิวราภรณ์ หลวงพ่อสมชาย วัดมงคลทับคล้อ อำเภอทับคล้อ 3. พระสุทัศน์ศรีมุนีวงศ์ หลวงพ่อบุญมี วัดท่าหลวง อำเภอเมือง 4. พระครูพิสิทธิ์ธรรมโกศล หลวงพ่อประสิทธิ์ วัดหัวดง อำเภอเมือง 5. พระครูพิมลปัญญาภิรัตน์ หลวงพ่อมิ่ง วัดป่ามะคาบ อำเภอเมือง 6. พระครูวิจิตรโพธิธรรม หลวงพ่อเสา วัดโพงาม อำเภอเมือง 7. พระครูวิพัฒน์ธรรมโชติ หลวงพ่อเชื่อน วัดดงชะพลู อำเภอเมือง 8. พระครูสิริธรรมคุต หลวงพ่อเชื้อ วัดแหลมยาม อำเภอเมือง 9. พระครูพิทักษ์สมิทธิคุณ หลวงพ่อสำริด วัดบางเพียรวิไลรัตน์ ตำบลหัวดง อำเภอเมือง 10. พระครูพิเศษวิริยคุณ หลวงพ่อสุวรรณ วัดเขตมงคล อำเภอวังทรายพูน 11. พระครูพิทักษ์ปิยคุณ หลวงพ่อพิมพ์ วัดหนองปลาไหล อำเภอวังทรายพูน 12. พระครูวิธานกิจจานุกูล หลวงพ่อทองแดง วัดศรีสัทธาราม อำเภอวังทรายพูน 13 พระครูพิพัฒน์โชติธรรม หลวงพ่อโชติวัดไผ่รอก อำเภอโพประทับช้าง 14 พระครูวิบูลย์ธรรมาภรณ์ หลวงพ่อประยูร วัดโพประทับช้าง อำเภอโพประทับช้าง 15 พระครูวิจิตรสาธุโกศล หลวงพ่อจำนง วัดดงเสือเหลือง ตำบลดงเสือเหลือง อำเภอโพประทับช้าง 16 พระครูโพธรรมานุรักษ์ หลวงพ่อนา วัดไผ่ท่าโพใต้ ตำบลท่าโพใต้ อำเภอโพประทับช้าง 17 พระครูวิทูลธรรมรัตน์ หลวงพ่อพิมพ์ วัดย่านยาว อำเภอโพประทับช้าง 18 พระครูวิจารณ์วรธรรม หลวงพ่อกมล วัดทับหมัน อำเภอตะพานหิน 19 พระครูพิพิธธรรมาธร หลวงพ่อหวัน วัดคลองคูน ตำบลคลองคูน อำเภอตะพานหิน 20 พระครูวิบูลย์ศีลสุนทร หลวงพ่อบุญเรือง วัดตะพานหิน อำเภอตะพานหิน 21 พระครูพิสุทธิ์ธรรมานุวัตร หลวงพ่อเปรย วัดท่าบัว อำเภอโพทะเล 22 พระครูพินิจศีลคุณ หลวงพ่อสนม วัดท้ายน้ำ ตำบลโพทะเล อำเภอโพทะเล 23 พระครูวิริยะกิจจาภิรัตน์ หลวงพ่อทองพูน วัดหลวง อำเภอโพทะเล 24 พระครูวิรุณธรรมาภิรัตน์ หลวงพ่อสมบุญ วัดทนง อำเภอโพทะเล 25 พระครูพิพัฒน์ปัญญาคุณ หลวงพ่อบุญมา วัดห้วยเรียงใต้ อำเภอบางมูลนาค 26 พระครูพิสิทธิ์คณาภิรักษ์ หลวงพ่อสุพจน์ วัดชัยมงคล อำเภอบางมูลนาค 27 พระครูพิบูลพัฒนาพร หลวงพ่อทองสุข วัดธรรมสังเวช ตำบลห้วยร่วม อำเภอบางมูลนาค 28 พระครูวิธานกิจจานุกิจ หลวงพ่อชุ่ม วัดห้วยพุก อำเภอบางมูลนาค 29 พระครูวิมลปุญญาภรณ์ หลวงพ่อพิมพ์ วัดพฤกษวรรณ อำเภอบางมูลนาค 30 พระครูพิสารสิทธิธรรม หลวงพ่อจำนง วัดเทพสิทธิการาม อำเภอสามงาม 31 พระครูพิมลขันติคุณ หลวงพ่อดำเป็น วัดสะยายชี ตำบลเนินปอ อำเภอสามงาม 32 พระครูวิจิตรสราภิบาล หลวงพ่อทองสิทธิ์ วัดหนองหลุม ตำบลหนองหลุม อำเภอสามงาม 33 พระครูพิพัฒน์คุณาทาน หลวงพ่อสายบัว วัดกลางวงมุนี อำเภอสามงาม 34 พระครูศรีปริยัติวิทูล หลวงพ่อประสาท วัดมงคลทับคล้อ อำเภอทับคล้อ 35 พระครูพิสารธรรมสุนทร หลวงพ่อวิชัย วัดวังหินเพลิง อำเภอทับคล้อ 36 พระครูวิรุณบุญญาคม หลวงพ่อบุญมา วัดขายน้อย ตำบลท้ายทุ่ง อำเภอทับคล้อ 37 พระครูพิเศษสุทธิคุณ หลวงพ่อนวล วัดศรีสุทธาวาส อำเภอทับคล้อ 38 พระครูศรีปริยัติธรรม หลวงพ่อบุญรอด วัดสันติพราราม อำเภอตะพานหิน